ตรงจุดที่เขาไปปล่อยนะครับ ก็จะเป็นตรงกลางของแม่น้ำโขงนะครับนี่เห็นไหมครับนักท่องเที่ยวต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นสาหร่ายอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับมันก็จะลอยมาตามแม่น้ำโขงมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตอนนี้ก็มายืนอยู่ตรง ในแม่น้ำโขงเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าที่หาดมโนภิรมย์นะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับ เห็นไหมที่ตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวนะครับลอยห่วงยางลงไปเล่น บริเวณกลางแม่น้ำโขงได้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีพวกเรือบานาน่าโบ๊ทนะครับ น้ำนี่ก็ไม่ลึกนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูความลึกของน้ำนะครับ ตรงนี้คือเขานะครับ ประมาณนี้ ด้านบนนะครับ ตรงที่รถมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับ เราก็จะลง เรียบมาเรื่อยๆ แล้วค่อย ขับลงมาด้านล่างที่หาดนะครับ วันนี้ก็เปิดเป็นวันที่3นะครับ เปิดยังเป็นทางการ ช่วงสงกรานต์ก็จะมีคนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ นี่เด็กๆก็กำลังเตรียมที่จะเล่นบานาน่าโบ๊ทนะครับ นี่ก็จะเป็นแพอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เราก็ ถ้ามานั่งแพนี่เขาไม่ได้คิดค่านั่งนะครับ คิดเฉพาะค่าที่ลงมาจากด้านบนนะครับลงมาจากด้านบนนี่ก็คิดที่รถยนต์เนี่ยคิดที่30 บาทนะครับ ถ้ารถ มอเตอร์ไซค์คิดที่15 บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าเรามานั่งแพนี่ก็ไม่ได้คิดแต่ว่า ก็คือตามธรรมเนียมเนาะนะครับก็ต้องสั่งพวกอาหารนะครับ สั่งอาหารนิดนึง อันนี้กระแสน้ำก็ถ้าลงมาลึกนะครับความแรงของน้ำเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะแรงมากขึ้นนะครับถ้าเราลอยห่วงยางนี่แป๊บเดียวก็น่าจะไปถึงตรงโน้นนะครับ แป๊บเดียวนะครับแต่ว่าเราเดินออกมาเนี่ยก็คือพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เป็นทุ่นนะครับแนวของทุ่นที่เป็นธงสีแดงนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะลอยห่วงยางได้นะครับเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยมันไม่ลึกนะครับแต่ถ้าเราออกไปเห็นไหมครับเขาจะมีป้ายที่ เตือนไว้นะครับถ้าเราออกไปด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของ เจ็ตสกีนะครับที่กำลังลากอยู่นะครับ ตรงนั้นน้ำก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับเขาก็ ไม่ให้ออกไปเกินนะครับแนวเขตของทุ่น นะครับก็จะเป็นเจ็ตสกีที่ลากเรือบานาน่าโบ๊ทอยู่ เดี๋ยวจะสอบถามให้นะครับสำหรับใครที่ถามราคาบริการนะครับเรือบานาน่าโบ๊ทคิดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับตรงนู้นเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็น เมืองสวรรณเขตนะครับ แขวงสวรรณเขตนะครับสปป.ลาวนะครับ ตรงนี้ บานาน่าโบ๊ทนะครับเขาก็จะลากไปที่3 รอบ
เฮ้ยแต่ว่าต้องห่วง
เท่าไหร่ครับนี่ค่าบานาน่าโบ๊ทนี่เท่าไหร่
ถามต้องถาม
เที่ยวบาดเจ็บ เพราะว่าเขาคุมจำกัดความเร็ว เพราะว่าถ้าเร็วเกินไป
พอดี
ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาบาดเจ็บ
พาหลานเที่ยวพาหลานเที่ยวอ่ะ เดี๋ยวผม
เท่าไหร่ครับ
รอบหนึ่งเท่าไหร่
ค่าบริการเท่าไหร่
300ครับ
โอเค
รอบหนึ่ง300
วิ่ง3 รอบ
วิ่ง3 รอบก็คือจากตรงโน้นใช่ไหม
ออกเที่ยวหนึ่ง
จากตรงโน้นมาถึงตรงนี้เลย300 บาทนะครับคือจะนั่งกี่คนเนี่ยได้กี่คน1 2 3 6 คนนะครับนั่งได้6 คนนะครับค่าบริการบานาน่าโบ๊ท300 บาทนะครับ300 บาทเนี่ยก็คือ ไม่ใช่รอบเดียวนะครับ3 รอบก็ตกรอบละ100 บาทเองนะครับน่าเที่ยวมากนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ
300โอเค ต้มขึ้น
นี่ขนาดผมเดินลงมาที่ลึกมากแล้วนะครับ เดินลงมาค่อนข้างที่จะลึกมากเนี่ยก็ ระดับน้ำนะครับ ก็ไม่ได้ลึกตามนะครับ หมายถึงว่า เดินลงมาในพื้นที่ของแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ นี่ อันนี้คือฝั่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่คือประเทศไทยของเรานะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับ เป็นแขวงสะหวันนะเขตนะครับ แล้วก็ ตรงนู้นนะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไปอีกประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ ก็จะเป็นสะพานมิตรภาพ นะครับ จากมุกดาหารไปที่สะหวันนะเขตนะครับ ตอนนี้ก็เป็นถ้าพื้นที่ของไทยก็จะเป็นอำเภอหว้านใหญ่นะครับ จังหวัดมุกดาหาร นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณ4 โมงนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ แล้วก็ระดับน้ำนี่ คือความลึกนี่มันจะ ถ้าเกิดเราลงไป อีกนะครับ ความลึกก็จะลึกเพิ่มขึ้น แต่ว่าก็ถือว่าเป็นพื้นที่หาดที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เห็นไหมครับ พื้นที่หาดเนี่ยก็จะ เขาก็จะนับเป็นเต็นท์นะครับ เป็นเจ้าที่1 2 3 4 5 6 7ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผมลงมาเนี่ยก็เป็นเจ้าหมายเลข9นะครับ ก็คือเป็นเจ้าลำดับที่9นะครับ เจ้านั้นก็คือคนที่มาขายอาหารนะครับ ส่วนเราอยากจะเล่นห่วงยางก็จะมีพื้นที่ให้เช่าห่วงยางนะครับ แล้วก็ ตัวเรือบานาน่าโบ๊ทเนี่ยนะครับ3 รอบนะครับ3 รอบ300 บาทนะครับ เรานั่งได้ทั้งหมด6 คนด้วยกันนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ราคานี่ค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับ ถ้าเทียบกับบางแสนนะครับหรือว่าที่ท่องเที่ยวอื่นๆนะครับ ที่เป็นทะเลจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทะเลน้ำจืดนะครับเป็นทะเลแม่น้ำโขงนะครับ เราสามารถมาเล่นโดยที่ไม่ต้องเช่าห่วงยางก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆก็จะต้องให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาคอยดูแลนะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะมีจุด ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับ คอยดูแลนะครับว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยออกไปนอกแนวเขต ทุ่นที่เขาวางไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมี หน่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ก็อยู่ด้านบนนะครับ คอยสังเกตการนะครับ อยู่ด้านบน นะครับ ก็คือรถลงมาที่ริมหาดได้เลยนะครับรถลงมาจอดที่ริมหาดแล้วก็ตอนจะกลับเราก็ขับกลับขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไปที่ด้านบนตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นจุดทางลงตรงนู้นนะครับ เนี่ยครับระยะที่เขาลากเรือบานาน่าโบ๊ทก็ตามแนวของแนวทุ่นนี่แหละครับก็คือ ความยาวของหาดมโนภิรมย์นะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกลำหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็จะไปวนตรงธงแดงธงสุดท้ายนะครับแล้วก็จะวนกลับมานะครับ ไปจนถึงตรงนู้นนะครับตรงที่เป็นจุด ตรงด้านบนตรงนู้นนะครับแล้วก็จะวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ตรงจุดที่เขาไปปล่อยนะครับก็จะเป็นตรงกลางของแม่น้ำโขงนะครับนี่เห็นไหมครับนักท่องเที่ยวต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นสาหร่ายอะไรนะครับไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่ามันก็จะลอยมาตามแม่น้ำโขงมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะบอกให้พี่ที่เขาขับเนี่ยเขาเอาแบบไหนนะครับแบบ ขับชมวิวหรือว่าเอาแบบ adventure นะครับก็คือ ขับไปแล้วก็ไปปล่อยนะครับให้ลอยตรงกลางแม่น้ำนะครับตรงนี้ ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานทีเดียวนะครับนี่ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะครับเชิญได้เลยนะครับที่หาดมโนภิรมย์นะครับอำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลาก ผมไม่รู้ว่าเรือเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เรือที่โดนลากไปนะครับ เป็นเรือคล้ายๆโชฟานะครับเราก็ลากไปนั่งแบบ คือไม่ได้นั่งต่อกันเหมือนบานาน่าโบ๊ทนะครับ นักท่องเที่ยววันนี้เป็นวันเสาร์ที่3นะครับ เมษายนถ้าเกิดช่วงสงกรานต์นะครับก็ น่าจะมีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ระดับน้ำนี่ถ้าเราลอยห่วงยางนะครับเนี่ยก็ไปจุด ที่หัวหาดนะครับมันก็จะลอยมาตามลำน้ำได้เลยนะครับ เราสามารถเดินลงมานั่งได้เลยนะครับที่ซุ้มต่างๆนะครับ มีซุ้มต่างๆเราก็ลงมานั่งได้เลย นะครับ เครื่องดื่มนะครับเราสั่งที่นี่นะครับเขาไม่ได้คิดค่านั่งแต่ว่า ก็ตามมารยาทตามธรรมเนียมนะครับเราควรที่จะสั่ง เครื่องดื่มนะครับจากพี่ๆเขานะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ